ด้วยว่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
กูเพิ่งจะรู้โหสุดยอด อยากเล่นว่ะ เข้ามาดินลิน
ชาว gaming หรือเกมเมอร์ช่างมันเอา ไม่ไม่ต้องพูดผมก็พูดเพื่อผมเชียร์เกมแล้วก็จะมาสอนกันใส่
ไอซอนแอบอ่ะ
intro ลงไปในวิดีโอโคตรง่ายเลย ข้างล่างมันก็โหลดวิดีโอ
อ่าฮะ
โชว์หรือวีว่าวิดีโอก็ได้
มีบิงดอท
ตามนั้น
เน็ต มา
โอเคทะเล ซึ่งต้องไปทำ intro ก่อนเดี๋ยวก็ ไปดูเลย
ไอสองแม่งก็
intro ที่
ทักมาขอคำสั่งอยู่นั่นแหละ
สอนไว้นี่ก็เอาไว้ intro แล้วก็ไว้อันแรก
เจ้าคำสั่งไปใช้ทำอะไรล่ะ
ต่อไปก็ นี่ไว้สอง intro และอันสุดท้าย ลงภาพ ลงภาพผลงาน กดเริ่มไปเลย ลงภาพไปเลย คิดดู ต่อไป กดไปเลย สอนกดไปเลย ฉันไม่ไปไม่ไปไม่ไปโอ้ยไม่ไป ไม่ไปวะ ไปสิ อืม ไม่ไปวะไปดิไปโอเค ก็จะไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ก็ ดูใน YouTube แน่นอน มี สองแบบ แล้ววีว่าวิดีโอไม่น่ามี มันจะมีอันเดียวมันจะ แบบโหมดรวดเร็วโหมดความละเอียดก็คือความ ละเอียดแยะคือความรวดเร็วคือมันจะอัปโหลดให้ ไม่ได้ความละเอียดไม่ได้สูงแบบพอดีประมาณปานกลาง ไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียด เรียกว่าต้องไปปรับความละเอียดกันเองกับอีกอันหนึ่งคือความละเอียดมันจะรอนานมาก รุ่นโหมดรวดเร็วมันจะเร็วเดี๋ยวผมจะใช้โหมดรวดเร็ว แต่คงชอบแล้วกันนะ ก็ไม่รู้แหละ ก็ว่าจะโหลดเสร็จก็คงลูก คงคงลูกบวชอะ แล้วตัดคลิปก่อน โอเคผมก็เก้าสิบเก้าไปแล้ว เย้ หลังจากรอมานานมาก เกือบ เกือบสิบนาทีได้ อืม มันจะขึ้นอะไรต่างๆนานาก็ช่างมัน นี่ ซึ่งกูคนตกอังกฤษและกูความจำไม่ดี กูต้องเปิด โอ้ เปิดดูเพื่อแน่ใจ เพื่ออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เนี่ยต้องดูว่ามันเป็นยังไง
โหลโหล
ชื่อว่าควยอะไรวะ เออ
ฟูบิงฟูบิง
ก็ไปเลย เอาแล้วแต่ตั้งชื่ออันนี้อาจจะนานนิดนึงเดี๋ยวขอตัดไปเลย ไปรอตรงอัปโหลดจ้ะ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็อัปโหลดไปเลย
ได้ได้ เข้า Game Center มาก่อนเร็ว
อื
จะเริ่มแล้วเนี่ย
ม ก็รอให้มันอัปโหลดเสร็จก็เป็นอันเสร็จสมบ
ที่เป็นรูปโต๊ะ enchant อ่ะโต๊ะ enchant อ่ะ
ูรณ์เย้ โคตรง่าย ง่ายแต่รอนาน
เออเดี๋ยวค่อยทำ
แต่ละคลิปที่ลงมาเนี่ยยังใช้เวลานานเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เร็ว
อืม ต้องเข้าใจด้วยนะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe เลยเราจะเรียกผมได้คิดจะเป็นแล้วจะเป็นจะเก็บ
ประตูนี้
บ๊ายบาย